ไอโยสวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้มาอยู่กับเกม Ib ใน part ที่สี่นะครับ หลังจากครั้งที่แล้วนะครับที่ อ่าแกรี่โดนแก๊งนะฮะอยู่ในห้องข้างล่างนี้เราก็จะไปดูกันว่าแกรี่สภาพเป็นยังไงเออเราเข้าไปดูนะครับอุ้ยอย่างนั้นเหรอ อ๋อแน่นอนใช่บางครั้งน่ะนะ Ib เธอได้ยินอ่าใครบางคนพูดหรือเปล่า เออเออเติมเลือดก่อน นานๆทีนะนายเข้าใจหรือเปล่าฉันวิ่งออกมาแล้วก็ อ๋อจริงๆ ฉันก็ชอบมันมากเลยนะแต่ก็ไม่ค่อยมีเวลาให้มันสักเท่าไหร่ ได้ยินเสียงแกรี่อยู่หลังประตู <laughs> มีให้เรียกเดี๋ยวเข้าไปดิอ้าวกดผิด เข้า อุ้ย แกรี่ มีอยู่กับแก๊งกระต่ายทำไม ฮ่าเธอนี่เอ่อช่างเป็นเด็กผู้หญิงที่น่าสนใจจริงๆเลยเธอรู้ตัวหรือเปล่า ฉันรู้สึกว่าฉันเนี่ยสามารถพูดเรื่องที่ฉัน กังวลกับพวกเธอได้ อืมขำ เออ อืม ฉันไม่เคยได้ยินเรื่องนั้นมาก่อนเลยอะเล่าให้ฟังอีกได้หรือเปล่า ไม่ไม่ฉันไม่บอกใครหรอกความลับของเธอน่ะฉันจะเก็บมันไว้อย่างดี ไม่จริงน่ะมันเป็นอย่างนั้นจริงเหรอ นั่นมันช่างน่ารังเกียจมากเลยนะ ใครจะไปทำอย่างนั้นกับเด็กผู้หญิงได้ ถ้าฉันเห็นมันเกิดขึ้นต่อหน้าฉันนะ ฉันจะไล่พวกมันไปอย่างแน่นอน รู้สึกมันแกรี่กำลังพูดกับตัวเอง อยู่เรื่อยๆเรื่อยไป แกรี่จริงๆหรือเปล่าเนี่ยเหมือนมีบางอย่างผิดปกตินะ หรืออาจจะเป็นตัวปลอม แกรี่ตัวจริงไม่น่าจะอยู่ที่แบบนี้ใช่ไหม อุ้ย เออ บอกไว้สักทีหนึ่ง เออ <laughs> ตอบไปที อืมเพื่อความสะใจเออ โอ้ยเธอทำอะไรของเธอเนี่ย Ib ไม่มีทางเขากลับมาแล้ว ฮะ Ib แมรี่ด้วยเหรอ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย แล้ว ที่นี่มาที่ไหนกันแล้วทำไมเราถึงมาอยู่ที่นี่กันเนี่ย หุยกอด อ่าให้ตายเถอะถึงไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามแต่รู้สึกเหมือนว่าฉันทำให้เธอเป็นห่วงสินะ ขอโทษด้วยนะ Ib เออในที่สุดก็รวมตัวสักทีรู้สึกว่าตอนนี้เอ่อความทรงจำของฉันรู้สึกว่ากำลังเละเทะตุ้มเป๊ะไปหมดเลยฮะฉันจำไม่ได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น ไม่ต้องไปจำอะไรมันเลยแล้วตอนนี้เราก็เอ่อกลับมาอยู่ด้วยกันแล้วด้วย เอ่อ จะว่ากันก็ได้นะแต่รู้สึกเหมือนว่าฉันลืมอะไรบางอย่างที่สำคัญไปเลย สงสัยจังเลยว่ามันคืออะไร ช่างพัฒนาไปกันได้แล้วแล้วก็มีบันไดขึ้นไปข้างบนนะที่เรายังไม่ได้เดินไปด้วย เอางั้นก็ได้อ่ารวมร่างกันครับทุกคน เออ โอเคผิดทาง ขึ้นไปข้างบน โอ้ยตกใจเสียงบันไดเอ้า อุ้ยเมลี่เอ่อเธอ อ๋อลืมไปว่าแมรี่เองนี่หรือเปล่า เป็นรูปภาพ เมลี่เอ่อเธอทำอะไรหล่นอ่ะเอ่อ อ่ะกุหลาบนี่ อย่าจับมันนะเออ อุ้ยเมลี่ เธอถืออะไรอยู่เนี่ย บอกว่ามันคืนมา จะเดี๋ยวก่อนแมรี่ อย่าแตะต้องนะนี่มันกุหลาบฉัน เอออุ้ย แมรี่ อย่างที่คิดแล้วจริงๆด้วย Ib ฟังเอาไว้นะฉันจำได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นฉันได้เห็นรูปภาพของแมรี่เป็นหนึ่งในคอลเลกชันของเกอร์ทีน่าเธออาจจะไม่เชื่อก็ตามนะแต่ แมรี่อ่ะไม่ใช่คน ฉันคิดว่าเธอน่าจะเป็นหนึ่งในงาน ของเกอร์ทีน่า เหมือนกับรูปภาพผู้หญิง ที่มันวิ่งตามเราอ่ะ ตอนแรกฉันก็ไม่ได้สงสัยหรอก แต่ฉันคิดว่ามันคงอันตรายเกินไปถ้าเราจะอยู่กับเธอ น่าเศร้านะแต่แต่เราคงต้องรีบออกจากที่นี่แล้วแหละ กุหลาบนี่มันดูเหมือนของจริงแต่มันเป็นของปลอม แมรี่ไม่ขยับไม่ได้ กระดิกนิ้ว อ่าขอโทษด้วยนะแมรี่อ่าก็ไว้เจอกันใหม่นะฮะ ถอยไปเลยอีฟ อืม ดูเวลาแห่งจันทรา เฮ้ยฉันต้องดันพวกนี้มัน อีกกี่ตัววะเนี่ย ช่างมันเถอะ ไปกันได้ละ อุ้ย ตกใจดาวตกเงา เอ๊ะ รู้สึกว่าจะเป็นอ่ากลายเป็น ข้างบนยากแต่มีสมบัติข้างล่างง่ายแต่ไม่มีอะไรเลย สมบัติอย่างนั้นเหรออ้าวอุ้ย เฮ้ยแล้วกลับไม่ได้ อุ้ย กลับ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  อุ้ย มีอะไรบางอย่างตรงนี้ ได้รับเพชรเพชรอย่างนั้นเหรอ นี่คืออ่าสมบัติที่บอกไว้นะ เอ่อขอ เอามาดูหน่อยได้ไหมเออ เพชรแตก อืมเอ่อ ฉันรู้แหละว่ามันคงไม่ใช่ของจริงแต่ก็ อุ้ย ปลาม่วง สมุด โอ้หัวแตก สมุดภาพวาด เออรู้สึกว่ามันเปลี่ยนมูดไวไปหน่อยไหม ต้องระวังไว้ด้วยนะ ดอกทิลิป ทิลิป ทิลิป เอ่อเหมือนมีอะไรบางอย่างแปลกอย่างนี้ แผนที่ของเอ่อที่นี่แหละ รู้สึกเหมือนเอ่อเราอยู่ที่ล่างขวาไง มาดูเอ่อจุดที่น่าสนใจกันหน่อยดีไหม เอ่อ entrance ทางเข้าเอ่อซุ้มดอกไม้ทิลิป ที่ตรงกลาง ฟาร์ม ที่ผีเสื้อเหรอเอ่อต้นผลไม้ อ๋ออึ ทางออก ต้องใช้กุญแจของเล่น ทางออกของสเก็ตบุ๊กอย่างนั้นเหรอ เออแต่ดูเหมือนว่าต้องหากุญแจของเล่นนะ บ้านธรรมดา แกลเลอรี่พิพิธภัณฑ์ Cute Little House บ้าน น่ารัก อ่าทะเลสาบที่มีนก นี่ทะเลสาบ ที่มีนก โอ้เหมือนต้องเลือกเยอะอย่างเลย เอ่อดูไปที่นกสิรู้สึกเหมือนจะเป็นอ่าเป็ดคอยาวว่ายอยู่รอบๆอืม เหมือนทหารมากกว่านะ อะไรงั้นเหรอ นี่บ้านน่ารัก ทางถูกอ่าถมไปด้วยสีดำ ไม่เข้าใจเอ่อ การทำงานของมันเท่าไหร่นะแต่รู้สึกเหมือนว่าเราจะเดินบนพื้นที่สีดำไม่ได้ ทำไมทางเป็นสีส้มอ่ะ ดูพุดดิ้ง พุดดิ้งขนาดใหญ่อยู่บน ถ้วยเคยได้กินอ่าอาหาร ใหญ่แบบนั้นไหม เออไม่เคยอ่ะ <laughs> เศร้าเฉยอะไรวะ เออเอ้ามีบ้านเนี่ยบ้านปกติใช่ไหม มีอะไรเขียนอยู่บนประตู อ่านมันซะเพื่อที่จะเปิดประตูนี้ ใจดีเกินไปหรือเปล่าที่ให้มีคำอยู่บนนี่ไง Yellow Building จริงด้วย กุญแจของเล่น ก็ต้องอยู่ที่ข้างหลังกล่องของเล่น อุ้ย มีเสียงมาจากฝั่งนั้น อันนี้เข้าบ้านได้แล้ว เอ่อผลไม้สีแดงอะไรสักอย่าง ถังเอาไป เมื่อเธอตื่นขึ้นมามันก็ควรที่จะไปอ่าอาบแสงแดดสักหน่อย อืม อิฟแกรี่พวกเธออยู่ที่ไหนนะ นี่ไงมีดเผื่อไว้หน่อย เผื่อไว้ทำไมวะเนี่ยเผื่อมาแทงกูดิ เอ้าหน้าเศร้าเฉย เศร้าที่ไม่ที่ไม่เจอเราหรือ เศร้าที่เออ <laughs> โดนทิ้งวะ เอออย่าบอกนะว่า เธอกำลังตามเรามา อืมแน่นอนนะดูจากสภาพ อุ้ยผีเสื้อ ผีเสื้อแบบชุบฉับชุบฉับ ส่วนผีเสื้อน่ารักจัง อ่าไม่รู้ว่าอะไรก็เติมน้ำก่อนละกัน แล้วก็ ก็คงมาล้างล้างนี้ไหม เอฟเอ่อเธอจะราดน้ำใส่พื้นที่สีดำตรงนี้เหรอ มันอาจจะทำให้สีดำหายไปได้นะลองดูก็ได้ เออ มาเชียบหาย <laughs> ไม่มีไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคผิดก็ผิดวะ เราไม่อยากทำอันอื่นเลยกลัวแบบจะตายปะ จ้องลงไปในน้ำอย่าเหม่อแล้วก็ตกน้ำลงไปซะละ อุ้ยนั่นไงอือหือกูไม่น่าเลย โอ้ มันมีรอยเท้าด้วยตอนแรกมันมีปะ อ๋อเดี๋ยวออกไม่ได้เหรอ เวรแหละ มีคำใบ้อยู่สองอันแสงอาทิตย์กับ อ่ากุญแจทางออก มักจะอยู่หลังกล่องของเล่น อ้าว อ่ะ <laughs> รดน้ำก็ได้เอากดถูกเฉย อุ้ย ผีบาน มีอะไรอยู่ข้างในด้วย กระจกอันเล็ก กระจกอันเล็กอย่างนั้นแหละ อ่าเอากระจกทำอะไรเติมน้ำอีกได้ไหม ไม่ได้โอเค อืม เอากระจกไปส่องแสงอาทิตย์ได้ไหมแล้วมันเข้าตา นี่ไง นี่ อือหือตาบอดเลยมั้ย อ๋อเอากระจกมาสะท้อนแสงแดดนี่เอง สุดยอดเลย โอเคเขาบะ ถ้ามันมีทางถอยหลังอะสามารถแก้ปริศนานี้ได้หรือเปล่า ถ้าทำพลาดอันหนึ่งก็จะโดนลงโทษ What the fuck ม้าเห็ดเชอรี่แสงแดด ปลา ผีเสื้อ รอยเท้ารอยเท้าขวาล่าง ดาวอยู่ไหนดาวยังไม่เห็นเลยพระอาทิตย์อยู่นี่ ผลไม้อยู่นี่ ม้าอยู่ไหนม้าเห็ดเชอรี่พระอาทิตย์ปลาดาว เท้าผีเสื้อม้าเห็ด ม้าอยู่ไหนอะมีม้าด้วยเหรอ อ๋อนี่ม้าอยู่ตรงกลางล่าง ม้าเห็ดอะ ตรงนี้มีเท้า เห็ดอยู่ไหนอะ ตรงกลางไม่น่าใช่เพราะมันถมดำไปนี่นี่ไงเห็ดโอเค เห็ดปลา ดาวอยู่ตรงกลาง เออมันลองลองลองมา เออ ม้า เห็ดเย็ดเย่ถูกด้วย เชอรี่พระอาทิตย์ ปลา ดาว เท้าแล้วก็ผีเสื้อ โอ้โห เกินต้านว่ะ ด้วยสอสีเทียนสีชมพู ขอบคุณมากฮะ เอ้ยใช้สีเทียนอุ้ย ระบายไปเรื่อยๆนี่มัน เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย ตอนนี้พื้นเป็นสีแล้วรู้สึกเหมือนว่าจะเดินผ่านไปได้ อืมตามหากล่องของเล่นซะ กล่องของเล่นเนี่ยแหละกล่องของเล่น ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย โอ้จะ มันบอกว่า กุญแจของเล่นจะอยู่ในนี้ แต่ มองไม่เห็นเอ่อ พื้นกล่องเลยแฮะ มันจะมีกุญแจอยู่ในนี้จริงหรือเปล่าเนี่ย อุ้ย อยากเห็นไหมล่ะอุ้ยเหี้ยหัวแตก ภาคกูเหรอ ชิบหาย อุ้ย เออ อืม กุหลาบสีแดงไม่ได้อยู่กับเรา เออแล้วแกรี่อ่ะ ผลักเราลงมาคนเดียวเหรอ แกรี่ก็ไปอยู่ที่นี่เหมือนกันอ้าวเวแล้ว เออ เออ โอ้โห แล้วแบบ อุ้ยกุหลาบเรา รู้สึกเหมือนตอนตกลงมาจะทำให้กลีบมันหล่นลงไป เอาเวแล้ว เอ่อขออนุญาตนะครับ ตุ๊กตาสีน้ำเงินกำลังยิ้มอยู่ ดูเหมือนว่าจะมีบันไดอยู่ข้างหลังนั้น อุ้ยกุญแจ นี่หรือเปล่า กุญแจของเล่นอุ้ยกุญแจของเล่นจริงด้วย อยากเห็นใช่ไหมขอบใจมากเลยที่พาลงมาเนี่ยแต่ไม่ต้องผลักกันได้ไหม เราไปไม่ได้เหรอ อ้าวแกรี่โอ้โหเดินผ่านไปตอนไหนมองไม่เห็นขอโทษที รู้สึกเหมือนเอาจะหัวชนนั่นแหละ ชนเราแล้วเด้งไปตรงนี้เปล่าอีฟอ่าเธอเป็นอะไรเปล่า เดี๋ยวมันมันก็เจ็บเหมือนกันนะ เจ็บเหรอเอ่อ ไม่มีอะไรแตกหักใช่ไหม เฮ้ยอย่าดูถูกกันเอ่อถ้าเดินได้ก็คงไม่มีอะไรหักหรอก อย่าหลอกกันอย่างนั้นสิเอ่อแล้วก็ตอนนี้ ที่นี่รู้สึกเหมือนอ่า ระบายด้วยภาพวาดแปลกๆเต็มหมดเลยเนี่ย หรืออันนี้คืออ่ากล่องของเล่น เราตกลงมาจากชั้นบนเนี่ยนะ เธอผลักเราเนี่ยเองแล้วก็เอ่อ กุญแจของเล่นล่ะ เราต้องไปหามันแล้วนะ อ๋อเจอกุญแจของเล่นแล้วเหรอสุดยอดมากเลยทีนี้เราจะได้ออกจากที่นี่สักที ใช่แล้วแต่ อะอะไรกันเนี่ยไม่ชอบเลย เหมือน เกิดอะไรแบบนี้ มาก่อนหน้านี้เลย อีกแล้วโอ้โห อีฟนี่ไปทางออกทางออกทางออก อะไรวะเนี่ยดีนะมันไม่วิ่งอ่ะ โอ้ย เอาเงียบแล้วแค่นี้เหรอตกใจหมดแต่มันมันแท็บเราเลยนะ อุ้ยกุหลาบสีเหลือง อุ้ยทำไม เออ อันนี้คือห้องที่เอ่อกล่องเล่นมันอยู่นี่ ถูกขวางไปด้วย กุหลาบ ดูใกล้ๆเออรู้สึกอ่าหนามมันแปลกๆนะดูเหมือนไม่จริงเลย แบบ ที่นี่หลายอย่างแล้วก็รู้สึกแบบไม่จริงนะอย่างแสงอาทิตย์หรือพุดดิ้งอะไรประมาณนั้นนะ อย่างไงก็มีวิธีเดียวแล้วครับน้องบ่าวเผามัน ก็ แบบนั้นก็น่าจะ work นะ ลืมเรื่องนี้ไปเลยฉันแค่คิดว่ามันอ่าไม่น่าจะเผาได้อะ อย่างไรก็ตามแต่มาเผามันเลย let's go อืม อุ้ย เผาได้จริงด้วยสุดยอด อืมห้องนี้รู้สึกว่าทำให้รู้สึกไม่ค่อยดียังไงก็ไม่รู้แฮะ แต่ที่สำคัญกว่านั้นเอ่อเห็นนั่นไหมอิฟมีรูปภาพอยู่ตรงกำแพงตรงนั้นน่ะ ฉันคิดว่าฉันเคยเห็นมาก่อนนะไปดูใกล้ๆหน่อยได้ไหม อุ้ยอุ้ยอุ้ยใครวิ่งใครวิ่ง ใครอยู่นั่นน่ะ อิฟแกรี่ผู้เธอโอเคหรือเปล่า แล้วก็ เข้ามาในห้องนี้ได้ยังไงเนี่ยออกไปเดี๋ยวนี้นะ ห้ามเดินต่อไปนะว่าไงนะ ออกไปเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ อุ้ย มีเขามีพลังว่ะออกไปหูอุ้ยอุ้ยอุ้ย ชิบหาย game over เลย ยอมแพ้อะไรไม่ไม่ยอมแพ้ เดี๋ยวก่อน ฮะ เอ๊ะ อะไรนะเฮ้ย แล้ว แล้วเลือดหรือหนึ่งจะรอดยังไงอ่ะ โอ้เอาเอาเอามันวิ่งตามไม่ทันแล้ว เฮ้ย แมรี่ ทำไงทำไงกับแมรี่ดี ฉีกเผา ฉีกฉีกมันจะเผาทันเหรอเอาออกออกทำไมเผามันเลย ไม่มีทางอื่นแล้ว หยุดนะ อือหือ เว้ย ลาก่อนนะแมรี่ ไว้เจอกันใหม่ อุ้ยเกรียมเลย โอ้ เฮ้ย ต้องขอบอกเลยว่า ฉันคิดว่าฉันจะตายแล้วล่ะดิ ไฟนั่นมัน ใหญ่กว่าที่คิดไว้เยอะเลย เธอเป็นอะไรหรือเปล่าอีฟเอ่อ โดนกระจกบาดหรือเปล่า หืมมือของฉันเหรอ อ๋อใช่เอ่อ ฉันไปโดนบาดมาน่ะฉันไม่ได้สังเกตนะ น่าจะ โดนบาดเมื่อกี้นี้แหละ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอกมันก็แค่รอยแผล เล็กๆเฮ้ย นี่ ผ้าเช็ดมือ แน่ใจเหรอ งั้นเอ่อ ฉันขอยืมหน่อยแล้วกันเดี๋ยวก่อน เออเดี๋ยวก่อนนี่มัน ลูกไม้นี่เออฉันไม่อยากทำให้มันเปื้อน เออแต่ก็ไม่ทันแล้วล่ะ งั้นเอ่อ ขอยืมก่อนแล้วกันนะอีฟ ขอบใจมาก งั้นเอ่อเรารีบไปข้างนอกกันดีกว่า อุ๊ย พาเลตไนท์ มีดพาเลตสี ที่อยู่กลางกองที่เหมือน กระดาษที่ถูกเผาเธอเป็นหนึ่งในงานของเกอร์ทีน่าจริงๆด้วย ลาก่อน แล้วอย่าได้เจอกันใหม่ ได้ออกทีกลับบ้าน คุณพ่อคุณแม่คุณพ่อคุณแม่ เอ้ย ใช้กุญแจอุ้ย ทำไมมันหน้าตาแปลกประหลาดวะ เออ เออมันเงียบไปหรือเปล่าอุ้ย นี่มันเอ่อ reception เนี่ย ข้างนอกนั้นมืดมาก ที่นี่เอ่อคุ้นคุ้นแฮะ คุ้นสิน้องบ่าวดิเอ่อพิพิธภัณฑ์รูปภาพไง เราลองไปข้างบนปะ ทางลงมันอยู่ข้างบนข้างล่างนะ เฮ้ย ก่อนนี้เป็นลูกบอลนะ ใช่เหรอใช่เหรอ ไม่รู้ช่างมันเถอะ อุ้ย รู้สึกเหมือนอ่า reverse ฮะก่อนหน้านี้มันเป็นรูปภาพในโลกนี้ปะ โลก คุณจะกลับมาไม่ได้หลังจากออกไปช่วงเวลาที่นี่ก็จะสูญหายไปจนหมด คุณอยากจะโดดเข้าไปอยู่ไหม รูปภาพนี้มันอ่าอะไรกันเนี่ย โลกที่ถูกสร้างขึ้นอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวเอ่อนั่นไม่ใช่เอ่อพิพิธภัณฑ์รูปภาพที่เรามาไม่ใช่เหรออย่างนั้นก็หมายความว่าถ้าเราโดดเข้าไปในรูปภาพนี้เราก็จะ กลับบ้านได้ใช่ไหมแต่ จะโดดเข้าไปในรูปภาพยังไงอ่ะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กระพริบอีกแล้วอุ้ยมันแสงขาว Ib ดูสิ กรอบรูปมัน นี่แหละโอกาสของเรา งับเอ้าโดดเข้าไปก่อนเลย เข้ามาแล้วจริงๆด้วย โดดเข้ามาเร็ว Ib Ib เป็นอะไรโดดเข้ามาสิ ใครเอ่ยอะ Ib ในที่สุดก็เจอลูกแล้ว ให้ตายสิให้แม่หาไปทุกที่เลยนะ อย่าเดินออกไปคนเดียวแบบนั้นได้ไหม พ่อของลูกกำลังรออยู่นะ ไปได้แล้ว Ib Ib ทำอะไรอยู่อ่ะ รีบข้ามมาสิเดี๋ยวก่อนนี่ไม่ใช่คุณแม่ Ib แม่บอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าตามคนแปลกหน้า นี่มันไม่น่ากลัวหรอกเข้าใจไหม โดดมาได้เลยไม่ต้องห่วง Ib ฟังแม่อย่าไปกับคนแปลกหน้า ไม่อยากเจอหน้าพ่อกับแม่อีกเหรอ Ib มานี่เร็วเดี๋ยวดึงมา ยื่นมือออกมา Ib เออ เออวัดชูอยู่ดู แกลี่ดิวะ แม่จะมาอยู่ในในรูปภาพมันเป็นไปไม่ได้ เอาละ อืม ลาก่อนครับ อย่ามาหลอกฉัน หุ้ย คุณ จำไม่ได้เลยว่ากำลังทำอะไรอยู่ อ้าว โลก เฮ้ย กลับมาเป็นปกติแล้ววะ พี่ว่ามันเดินไปเลย นี่ไอเวน <laughs> Lady in Red นี่แฮงแมน โอ้ เอาอะ ข้างนอก มี ไม่ เฮ้ยแล้วอ่า เอาละพ่อแม่เราไปไหนอะแล้วแกลี่ล่ะ แกลี่อยู่ไหนพูดนั่นพ่อแม่เราปะ ไอ้ข้างบน เอ่อ เอ๊ะแกลี่อ่ะ นี่แกลี่ กำลังดูกุหลาบ แล้วคือมัน มันดูเลยเหรอ หืม มีอะไรหรือเปล่า เออ Little Lady อะไรครับชื่ออีฟ กำลังดูอะไรอยู่เหรอก็ ไม่มีอะไรหรอกก็กำลังดูรูปปั้นกุหลาบนี้อยู่อะ ตอนที่มองเอ่อกุหลาบอันนี้ รู้สึกเศร้ายังไงไม่รู้แฮะ เอ่อ ขอโทษด้วยจริงๆฉันก็ไม่ควรอยู่ๆพูดอะไรแบบนี้ออกไปอีฟ อืม เออเดี๋ยวก่อนใครอีฟอะ ฮะนั่นชื่อเธอเหรอ เออแปลกแฮะ เอาจริงๆมันก็เป็นเอ่อครั้งแรกที่เราได้เจอกันไม่ใช่เหรอ แต่อยู่ดีก็พูดออกมาแปลกจังแฮะ แต่จริงๆแล้ว เอ่อบางทีเราอาจจะเคยเจอกันมาก่อนใช่ไหม อ่าดูฉันเลยถามอะไรแปลกๆเอ่อช่างมันเถอะ แล้วก็ไว้เจอนะ อ้าว หืม นี่มันอะไรอ่ะ ผ้าเช็ดมือเหรอนี่ฉัน มีอันนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย ฮะอันนี้ของเธออย่างนั้นเหรอ แล้วทำไมมันมาอยู่ในเอ่อ กระเป๋าเสื้อของฉันล่ะที่สำคัญ ยังมีเลือดเปื้อนอีก ฉัน ฉันเคยเลือดออก ที่มือ แล้วก็ เด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงให้ผ้าเช็ดมือของเธอมา ใช่แล้วมีคนให้ผ้าเช็ดหน้านี้มา จากเด็กผู้หญิงคนนั้นที่ชื่อว่าอีฟ อีฟฉันจำได้แล้ว ไม่ใช่เรากลับมาจากที่นั่นด้วยกันเหรอ ฉันลืมเรื่องที่สำคัญอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ยเรา ติดอยู่ในพิพิธภัณฑ์รูปภาพที่ประหลาดนั่น ถูกตามด้วยรูปภาพแปลกประหลาด แล้วก็เจอแมรี่ใช่ไหม อีฟเธอจำได้หรือเปล่า มันแน่นอนสิใครจะลืม ค่อยยังชั่ว เอาจริง มันก็ยากที่จะเชื่อนะแต่มันก็เกิดขึ้นไปแล้วใช่ไหมล่ะ อีฟเรากลับมาอย่างปลอดภัยเราทำได้แล้วอือหือ จะหายใจคว่ำนึกว่าจะลืมกันแล้ว แต่ยังมีอีกตั้งหลายเรื่องนะที่ฉันอยากจะคุยด้วย แต่ฉันต้องไปแล้วแหละ แล้วก็อีฟเอ่อ มันจะเป็นไรไหมถ้าฉันเอ่อยังเก็บผ้าเช็ดหน้านี้อีกสักพักอะ เอ่อมันคงไม่ดีเท่าไหร่อะถ้าจะ <laughs> ให้คืนมันตอนนี้นะ แต่แน่นอน ตอนที่จะให้คืนอ่ะ จะล้างให้อย่างดี เพราะว่า เราจะต้องเจอกันอีกแน่นอน จบกันไปแล้วนะครับทุกคนสำหรับเกมที่ชื่อว่า Ib นะครับ สนุกมากเลยที่ ได้มาเล่นนะฮะเพราะว่าเมื่อก่อนก็ได้แต่นั่งดูคนอื่นเนาะ ตอนนี้ยังไม่รู้เรื่องรู้ราวแล้วพอเขาเอามาขายใน Steam ก็เลย เห็นว่าเป็นรีเมคซะด้วยก็รอซับอังกฤษแล้วก็ซื้อมาเล่นเลยทันที ก็ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในเกมหน้าครับ